ครับผู้สงวนคำแปรยติยังติดใจไหมครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมาธิการทุกท่านนะคะที่ได้มีการเพิ่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้ามาเป็นกรรมการในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยแต่อย่างไรก็ตามดิฉันก็ยังเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการของกระทรวงมหาดไทยยังมีความสำคัญและมีความจำเป็นอยู่ต่อให้ท่านเพิ่มปลัดกระทรวงเข้ามาเพราะถ้าเรามาดูในมาตราสิบเจ็ดอนุมาตราหนึ่งอะค่ะอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการยังเป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายแผนงานและมาตรการที่เกี่ยวกับการคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้รวมถึงต้องมีการเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเรื่องของกฎระเบียบหรือข้อบังคับที่ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ด้วย ดิฉันขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า ในเรื่องของฝ่ายปกครองก็ยังมีความจำเป็นอยู่ท่านยังต้องใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านคนในพื้นที่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นกระทรวงมหาดไทยก็ยังมีความจำเป็นอยู่ดิฉันขอสงวนคำแปรยติค่ะ
ครับเชิญท่าน